สวัสดีครับ สวัสดีกันยามเช้าๆพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ กะสิพาพี่น้องเฮาไปนะครับ เบิ่งสถานที่ที่สิปลูกต้นไม้ใหม่นะครับผม เพราะว่าผมปลูกกระท่อมมันตายนะครับผม มันบ่เหมาะสมกับดินนะครับ ผมก็เลยนะครับสิเปลี่ยนพืชนะครับผม ก็เลยสิตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จก็สิขุดหลุมไว้นะครับ บ่แน่ใจว่าสิปลูกสับวางหรือว่าสิปลูกเป็นแนวพืชชนิดเดียวกัน แต่ว่าใจผม ผมมักแบบสับวางนะครับ สับวางคือต้นพะยูง ต้นยางนา ต้นสัก ต้นนั้นต้นนี้จังซี่นะครับ เขาเอิ้นสับวางนะครับ มื้อวานก็เตรียมพื้นดินนะครับ เปิดวาล์วหน่อยนะ มันนั่นน่ะ น้ำให้ไหลไปบ่อปลาเฮานะครับ ตรงนี้กะผมกะเตรียมดินนะครับพี่น้องเด้อ อันเพิ่งไถมื้อวานนะครับ ดินซุ่มดีดีพี่น้องเด้อนี่นะครับ เตรียมดินนะครับ เตรียมแปลงประมาณ ถ้าตีรวมๆนี่สิประมาณเกือบๆไร่หนึ่งครับ ที่สิปลูกพืชลงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็สินะครับ ปลูกพืชนะครับ ตลอดเลยนะครับ บัดทีนี้ แล้วก็ไต่สะแลนอีก เมื่อไต่สะแลนเฮาก็สิเฮ็ดเด้อ เมื่อไต่สะแลนเฮาก็สิเฮ็ดปลูกผักกันดอก เดี๋ยวไต่สะแลนเฮาต้องเอาบักจกนะครับ ขุดเอาพี่น้องเด้อ ก็ประมาณ ก็สิปลูกพืชพวกบักพริก บักเขือนะครับ ไต่สะแลนหลังบ้านเฮานะครับ หลังเฮือนเฮา เฮือนน้อยๆเฮานั่นล่ะพี่น้องเด้อ นะครับ อันนั้นก็นอนระเบียงทุกคืนนะครับ นี่ก็สิเป็น อาจสิเฮ็ดเป็นค้างนำนะครับผม เฮ็ดค้างนำ แล้วก็สิปลูกพืชบักถั่วหลายอย่าง นี่ก็กำลังเตรียมนะครับ พื้นที่ นี่บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ สำหรับสวนเฮานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ปลูกบักเขือนะครับ ลงไปแล้วนะครับ นี่ ขุดเอานะครับผม นี่ขุดเอา แต่ว่าถ้าไปพ้อพวกผักหวาน ผมก็สิเอามาลงอีกอยู่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ยามแลงๆ ยามเช้านะครับพี่น้อง นี่ยามมื้อแลงว่าสิเก็บบักม่วงพี่น้องเด้อ บักม่วงมันแก่แล้ว ผมก็สิเก็บบักม่วงนี่ครับ สระนี่ก็ปลาหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่เริ่มฮกอีกแล้ว ฝนมานะครับ ก็สิมีศาลากลางน้ำนะครับ ไว้ถ้านั่งจิบเหล้านะครับ <laughs> จิบเบียร์กินข้าวยามแขกไปไทมาเพิ่นมายามนะครับ เพิ่นก็ส่วนมากเขาเจ้าก็มักบรรยากาศศาลากลางน้ำเนาะ ลงมานะครับ นั่นก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หลังน้อยๆพี่น้องเด้อ หลังบ่ใหญ่แต่บรรยากาศดีนะครับ นี่เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมสิอัปเดตที่อยู่อาศัยให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ ครับ ก็เย็นสบายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฮ้อน ผมก็นอนระเบียงนะครับ นอนตากอากาศชมเดือนชมดาวไปนะครับ นี่ก็ไถฮุดเบิดแล้วนะครับ พร้อมที่จะเพาะปลูกนะครับ ปลูกเป็นบางส่วนไปแล้วนะครับ นี่ แต่ว่าให้ผมตากดินก่อนพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรคแบคทีลงทีเรียก่อนนะครับผม นี่ ตากจักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อนะครับ ตรงนี้ ตากก่อนจักมื้อสองมื้อ แล้วก็สิมาไถพรวน กะสิไถ มันรถไถเฮาเองนะครับ ผมก็สิไถจัก โอ้ย สามรอบสี่รอบ จนดินร่วนซุยพุ้นล่ะครับ เอาไว้ถ้าเฮ็ดง่านั่นเด้อนี่ เมื่อ ง่าบวบเฮา พี่เอามาไว้พี้ก็ได้ ตอนมันเคียงมึงเด้ เพีย เอาไว้แต่เฮ็ดข้างบักบวบเฮามันมีหลายอยู่ดอกไผ่เฮาอันนั้นก็ตัดออกเด้อมื้อแลง ตัดบอกอีวันนะมึงจะตัดต้นไม้กูเบิดเบิดแล้วนั่น
บอกว่ามันหกมันต้นสูงตัดออกเลย
เออ นี่ก็สิเตรียมนะครับตัดหญ้า ตัดเสร็จก็สิไอ้นั่นนะครับพี่น้อง ก็สิเอา ต้นไม้มาปลูกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ เกิดการญาติหญ้ากันนะพี่น้องหญ้ามันงามเนาะ นะครับเบิดบ้านหญ้ามันงามอยู่หม่องเดียวนี่แหละ ไปหาเบิ่งเลยนะครับพี่น้องหญ้างามๆบ่มีเด้ นี่ ส่วนไผ่เฮาก็กำลังนะครับขึ้นก็มี นี่มื้อนั้นก็สับไป2หน่อพันอีกแกงอยู่ นี่ครับขึ้นมาอีกแล้ว ตัวนี้ เห็นบ่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับพี่น้อง นั่นละนี่ครับ กินก้อนนี่กินตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์ลงไปทางนี้นะครับ ปลาเมื่อ คือเบาคอนเตียว ดันเดี๋ยวตีเอาทีละน้อยไหม มันตีหักแล้ว มาตีเอาแม่ขอปอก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 ออกไหม เนี่ยคือบ่บอกอีแพรมาตัดนี่แล้วก็ที่ได้ย้ายนั่นมานี่ เขาจะย้ายกับทอมมาเพี้ย หญ้างามอีหลีพี่น้องเพราะว่ามันน้ำมันดินซุ่มนะครับ ขอเอาตัว มาดึง เนี่ยเอาอีกท่อนหนึ่งก็ได้แล้ว อุ้ย ออก โยกซ้ายโยกขวาก็ออกแล้วทอน่ะนะ เห็นว่าออกว่าแบบที่นี่ อันมูที่ว่าอยู่พูนเอามาไว้พี่นะมูที่ว่าสุดท้ายได้เก็บอ่ะ เอามาไว้พี่แม่เมื่อม อีกมูหนึ่งอยู่ไหน เอามาไว้มันสูบมาเก็บจังเทีย พี่เอามาพี่เอามาพี่ หมุนหมุน หมุนน้ำ เดี๋ยว อุ้ย คอเอา นี่ก็น้ำนะครับปลาเมื่อเช้าก็ให้เงี้ยแล้วนะครับแต่เช้า ได้ออกไปนะครับธุระ ขี้เหล็กก็กินจนบ่ทันพี่น้อง น้ำจัง น้ำบาดาลหรือว่าโซลาร์เซลล์พี่น้องแห่งฝนตกมันแห้งไหลแห้งนะครับเด้อ ขอออก ขออีกจักท่อนบ่ นี่ซ้ำนั่น
ตัวนี้เขาไปต่อมาหอดหนึ่งเลย
เฮาอายติดต่ออีกท่อนหนึงนะ เอาไปลงบ่อน้ำบ่อปลา อันนี้ก็ยกตัดก็ได้ดอกลูกพี่ หมุนออกบ่ นั่นล่ะพอ เขาจะได้โจมมันศาลามาไว้นี่ เอาไปไว้พุ่น เตรียมพื้นที่ ปลูกนะครับพอปลูก ต้นไม้ยืนต้นนะครับ นี่แต่ว่าหมู่ที่เขาไถน่ะคือพืชอายุสั้นนะครับ พวกหลายๆชนิดนะครับพี่น้องเตรียมเรียบร้อยนะครับตากดินไว้ก่อน อันนี้กระท่อมผมตายเบิดนะครับ กระท่อมตายเบิดติมั้ง
กระท่อมครับ ไม่เตาท้องเมียนมัด
คือว่าสัตว์มันลงหลด
ผมไปตัด
ต้นไหนยังก็จังเอาไว้
ตอนนั้นเป็น
สงสิได้เป็นนั่นก็จังเอา นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นคาลิงนะพี่น้องเด้อคาลิง เอาเนี้ยค้ำไว้ก็ได้ เราเอาเวียงมานี่ตัดหญ้านี่เราสิได้ยกกระท่อมมา มันหญ้าหกมันบ่ได้เดี๋ยวงูมา ครับต้นไม้ต้นไหลนะครับ อันไหนก็ เอาอย่างคือออกกันเมื่อ พูดหาจุดหลังกัน
โอ้พี่
เอาออกนี่เด้อ เอาอีหลีเด้ อย่าว่าหลังคาเอาออกฝั่งหนึ่งเด้อ
บอกครับมันมีปูนปู
เอาไปสุมเบิดรถเอาไปรวมกันกับหมู่นั่นแหละเมื่อหมู่ที่ว่าเอาออกไว้นะ อัน สร้างมน เอาลงใส่นั่นก็ได้ตัว นั่นๆซื้อหม่องกอน้ำกันแต่ว่าเวลาเอาก็สิเอายากเด้บ่ต้องเอาดอกเอาไปสุมรถ เฮาเฝ้าอยู่ นี่ครับเป็นสร้างมนนะครับเฝ้าแต่ยามเฝ้านะครับพี่น้อง <laughs> ยามบ่อยู่เรียบร้อยเบิดนะครับ ก็เป็นไผ่สร้างมน ตัวนี้นะครับ อาจสิ ภาพที่บ่นิ่งจักหน่อยพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนนะครับพอดี ผมลืมอุปกรณ์เสริมไว้ในบ้านนะครับ บ่ทันไปเอาอยู่ เป็นป่าดงดิบแล้วเด้อพี่น้อง นี่ งูก็หลายหลายพี่น้องเด้อจักงูชนิดหยังเนี่ยอยู่เต็มอยู่
โอ้น้ำมันทางเตรียมอยู่พี่
ก็ยังว่างูหลายครับฝนตกนะ
ว่ามันตกปั๊บงูขึ้นน้ำมันดังขนาดน้ำบ่ทันคำนี่
ก็ยังว่างูหลายครับอีหลี
ที่รถกระบะเห็นจะหาดู
เห็นงูไอแลนด์รถอยู่นี่ มันย่านอัตโนมัติเด้ ระวังกันต้นพยุงที่สุดตัดเนี่ยเด้อ มันมีพยุงหน่อยเด้ กับต้นยางนาเนี่ยเห็นบ่เมื่อม เนี่ยต้นเนี่ย เอามือหลกก่อนแม่เห็นบ่นี่สุดตัดไปหน่อยเด้อเนี่ย เอาทอออกก่อนนั่นน่ะเมื่อม เบิ่งต้นไม้อ้ายน้ำได้ไหมตัดน่ะกระท่อมนะไอ้กระท่อมเอาไว้อยู่ติ
มันเดี๋ยวมันปลุกปั๊บ มาเลย
มันบ่ได้แหบหยังดอก
ไม่จริงหรอก
บ่ต้องเอานั่นดอก
แม่งกี่เตาดีดมัด
ตัดจัดการมันออกบ่รถเมื่อม
เอาเสียงเนี่ย
นะครับเตรียมพื้นที่พี่น้องเด้อ
ลูกน้องให้เหยียบ น้องเหยียบเอาตัวเหยียบเหยียบเหยียบให้เหยียบนี่
เอา
พอต้อย
ไปบิดมึงบิด ละ
ไปฟันพุ่นไป
อันนี้กับปลาเป็นแสนหมดนะครับพี่น้องอยู่นี่ ยังอีกละ ไป เก็บไว้ ไม่ต้องต่อดอกมันหนาฝนแล้ว เอาต่อลงแต่บ่อนี่ก็ได้บ่อนี้เป็นปลาตะเพียน โอ้
<laughs>
เดี๋ยวสิได้เอาไปเมียนรวมๆกันเด่นไว้โรงรถโรงเก็บของเฮาเออล่ะครับอยู่ซื่อนั่น
ไปข้างหลัง ไปข้างหลัง
มันเป็นให้มันเวลาเฮาได้ใส่มันนั่นได้ใส่รถ โอ้อย่าไปอีก ไปบิด เออ ได้ก็ไปของบัดนี้ <laughs> อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่แล้วระวังต้นไม้เด้อเนี่ยเมื่อเอาออกเบิดเลยเนี่ยเอาไปไว้พุ่นก่อน ท่อน่ะ ท่อPVC
ต้องจงไว้เดี๋ยวมัน
เออละ
ป๊อปคงเกินป้ามันมาเมียนก็เลย
บอกให้มันเป็นถนนยางเอาดีกว่าเดี๋ยวเขาปลูกริมนี่เอา เดี๋ยวเขาปลูกต้นไม้ริมนี่แม่มึงริมเดียวเลย
กลางเดียว ตอน
บ่ต้องปลูกด้านในแล้วมันมีต้นไม้คุ้มแล้ว
มันหนาแล้ว
คือตัดออกไปเลยนี่ ตัดให้มันเกลียดเลยแล้วเขาจะได้ขุดหลุม ตัดให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เนี่ยเมื่อตัดเบิดเลย ตัดแล้วเขาขุดหลุมเขาจะเอาลงต้นไม้ไหมนะ
อันนี้ต้องใส่สองแถวเนาะ
เออ
ตอนอยู่แถวกลางอันนั้นก็ลงขอบอยู่
สุมเอาหญ้านะมาถือเครื่องตัดหญ้ามานำเนี่ย สิได้เสียค่าน้ำมันได้บาทที่นี่ ถือคือมาถือน้ำมันมาให้น้ำเนี่ย บ่มีหญ้าก็มันสิได้ได้บาทที่นี่ ได้บ่แพะ ได้หญ้าบ่เหรอ เมื่อได้หญ้าบ่ถ้าน้ำมันบ่มา บ่ได้ เบิ่งหญ้าบ่งามเนาะ ยายอ้วนเจ้าสิได้หญ้าบ่ยายอ้วน ฮะ น้ำมันบ่มีคือสิได้หญ้า เมื่อเอาหญ้าไว้ให้ปลาเฮาได้อเมื่อเด้อ โยนลงสาเลยปลาหญ้าน่ะ น้ำมันก็ว่าพกมาเมีย โอ้ย ระวังต้นไม้เด้อมันมีเด้แค่ ต้นไม้น้อยๆนะอยู่ในคิ้วจังซี่แหละสุดตัด เนี่ย ตัดหญ้าแล้วคานั่นเอามันลงก็ได้เด้ ตัดมันนั่นตัดมันได้อยู่คา มันหก งูมันหลาย ตัดไม้อีกรอบเลยทุ่มนี่ ต้นละนี่เอาลงเบิดโลดนี่นะ ต้นไหน ต้นกระท่อมเฮานั่นล่ะมันบ่เหลือหยังดอก อ้ายก็บ่มักกินพร้อมแหมเอามันไปทางใดก็เอาไปโลดต้น10 บาท เบิด 2,000 พี่น้องไปน้ำอันสายลมเลยวะ บ่แซงเมื่อมก้มได้ไว้หลังห้องน้ำจัก2ต้นอยู่
ตัดทิ้งหมดแล้ว
เมื่อม
ยาเสพติดเห็นมาดิ
ต้นใดงามๆเอาก้นไปให้อ้ายจัก2ต้นนี่เด้อ เอาไปปลูกหลังห้องน้ำพุ่นแหม นะครับ
ต้มโคกเห็นว่าน้ำท่วมปอดไปแล้วมา
หญ้างามงามพี่น้องเบิด เพราะว่าเขามีน้ำนะครับมันออกหญ้ามันโป่งทั้งปีเลยนะครับพี่น้องนะ เห็นบ่อันนี้คือเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกนะครับ ตัดเสร็จขุดหลุมเสร็จ ระหว่างขุดหลุมผมก็สิแล่นขึ้นชุมแพนะครับไปเอาต้นไม้หลายร้อยต้นเลยนะครับเพราะว่า มันทันได้เต็มพื้นที่มันบ่คักใจนะครับแล้วก็เอามาสามซุ้มที่ว่ามันห่างอยู่ในสวนเกษตรเฮาในพูนนะครับ สวนเฮาอ้อมเนี่ยครับอ้อมเลยนะครับผมแล้วก็จะไปสาม หมู่ที่ว่าอยู่ในขอบสระด้านในทั้งพุ่นอีกนะครับ มันได้สามอีกหลายหลายต้นอยู่ นะครับสามอีกหลายต้น เนี่ยจอยมาจมกับทอมซอยนะ ครับครับลูกพี่ครับ โอ้ยนี่ครับกำลังเป็นโฮมเป็นเงาได้นะครับ เนี่ย เพราะว่าผมเติมลงเรื่อยๆนะครับ กอไผ่นี่ก็ดีเลยพี่น้องได้เย็นดีนะครับเนี่ย อันนี้ปลูกอยู่เลาะๆเฮาเลยนะครับกอไผ่ เนี่ยปลูกผสมผสาน เลย เป็นโฮมเป็นเงาอย่างดีนะครับ ตัดออกก่อนนะละ อันนี้ก็เนี่ยครับผมถ้าเฮา ซื้อกระท่อมน้ำไม้ไผ่มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับแต่ว่าเฮ็ดจังไดมันได้เอามาแล้วนะครับกะนะครับใส่จนกว่ามันสิปลดเกษียณแหละครับผม เอาไว้ถ้านั่ง นอนเล่นนะครับใต้ห่มไผ่ นะครับ กับไผ่กับห่มดีดีพี่น้อง โอ้ฮ้อน อันไหนก็ เอาก็นอนไม้สองนอนตอนนั้น มันออกแล้ว อ้ายอัน ให้มันใหญ่กว่านั้นก่อน <laughs> มันยังน้อยอยู่ตอน ขุดขี้ดินหยังคักได้งัวจะได้กินหญ้าดิบักกันนั่นก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวใหญ่นะครับ ตัดเข้าไปสุดเลยมึง โอ้ยกะย้อนมันเปียงไปตัดหญ้าเด้อมันขุดหญ้าเลยบัดนี้แม่ บ่เหลือดอก บ้วนม้วนตัดเข้าไปพุ่นออกนะแพรเอ้ย เอาโยนลงให้ปลากินรถซุมื้อนี่ งวนบ่กินดอก เอาเดี๋ยวเอาโยนลงให้ปลาเขาเลย เออล่ะเอาโยนลงให้ปลากินเลย นั่นล่ะ กวดออกเลย เลยง่ายกับทอมน้าพี่น้อง เอาไว้ให้เด็กน้อยมันมาเล่นแล้วมันมาพากันมานอนเล่นเกมเล่นหยัง แม่น พัฒนาสวนหน่อยมันแล้วเด้อก็ซั่น
ฮะ
2 ชั่วโมงมันแล้วก็ตากันซั่นขนาด1 นาทีเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
30,000
หนีไกลๆได้30,000โอ้ยมึงสิบ่ปลูกติต้นไม้ดินมันก็แห้งก่อนซั่นตัว
เฝ้าเขามันสิดินสิแห้งกันบ่ตกอีก
เอ อ
เอาย้อนลงไปยังไง
เอาให้ปลา
หาปลากิน
อันมันโอ้ยมันใบไผ่มันกินง่ายให้ปลากินเลยจังสิ
มาเฮาบัดนี้ หามซอยกันจะเข้านะครับ
อย่าควรอย่าอวด
เยอะอ้วน
บอกให้เรา
นะครับย้ายมาไว้นี่แหละมันผูแล้วพี่น้อง รอแต่เกษียณเท่านั้นนะครับเพราะว่า มันนั่น โอ้ยมันก็3 ปีแล้วเนาะ ตากแดดตากลมตากฝนอยู่นี่แหละ
อายุเขา
ครับ
ตำคนน่ะหลายแห้งเท่าแห้งผู
ตัดเสร็จกะสิได้ปลูกพี่น้องเขาจะเบิ่งบรรยากาศมือปลูกนะพี่น้องเด้อ
ต้นกระท่อม
ก็จักร้อยต้นมึงว่ามึง จักร้อยต้นก็ว่าร้อยต้นได้ว่าต้นไม้
หน่อย
หน่อยจังได
ถ้าฝุ่นสองฟังดิ
แม่น
สองฟังฟังละ50
เขาเอาแบบเลย
200
สับวางแบบนี้บ่ค่อยงาม
วางพยุงกับต้นยางนาใช่กัน
ฮะ
ยางนาใช่กัน
ครับมันมีต้นอีกกับต้นหนึงเด้ ต้นใด
เทียนทอง
ปลูกเดียวรอบในเบิดเลยรอบนอกมาปลูก
รอบไหนบ่เพื่อทางรถทางเขาสับบางมันเกะกะรถเนาะ
บ่ได้สับวางจังซั่นเป็นเลี้ยวจังซี่นะ คนยางได้เลยรถขี่แล่นได้อ้อมได้เลย
สิบ่พอดอก
ฮะ บาทเดียวเดี๋ยวมาจาก500พุ่นเด้
เมื่อวานที่ถามมาลอยต้น
บ่คำนวณเบิ่งดู ต้นกระท่อมนะต้นกระท่อมอ้ายปลูกนี่
ลูกพี่ไว้ต้น
แต่ว่าอ้ายสิปลูกที่ก็ต้นกระท่อม
มาลูกพี่ไว้ต้นกระท่อม
200ต้น
อันนี้มันทาง
เพราะว่าเขาปลูกทั้งนอกทั้งในนั่นเด้
นั่นประมาณ300แต่ก็จะมาแซมทั้งพุ่นน้ำอีกเด้
ปลูกซับแม่น
ห่างมันจักเม็ด
โอ้ยก็จะแขนกลัวนี่ล่ะ
เขาปลูกน่ะนะ
ครับ
ทางก่อไฟ
ต้นนี้หยัง
ไปจิ้มชุ่มหยัง
ต้นนี่ล่ะต้นยางนาต้นพยุงต้น
ยางนาได้อยู่มันสิขึ้นอีก
ครับ
เจ้าเคยกินอันน้องไม้ดิบไปลง
<laughs> ไปหลังสวนเด้อติ
เอาหางให้เพิ่นจิ้มมัน
โอ้อันนี้บ่แม่นพูนมันต้องกอพูน
ว่าได้นะ
มึงต้องเอามีดไปสับ
นี่นาก็นี่นะ
มันยาวเลยติ มันก็ทั้งอันละเอาแนวไปสับนี่แม่มีดไหมเอาไปฟันไหมแล้วกินมึง
เราชิมมัน ลูกผีล้างแก้วใส่ที
ก็ลืมเลยว่ะ นั่นละ กะมื้อนี้กะนะครับ บรรยากาศบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเว้านัวหัวม่วนเว้าอีสานบ้านเฮานะครับผมบ่มี หยังหลายดอกบ่มีหลักการหยังหลายดอกครับเว้าเก็บบรรยากาศพี่น้องเฮาเบิ่ง กะเตรียมนะครับผมเตรียมพื้นที่เฮา เพื่อลงต้นไม้นะครับผมมื้อนี้ เพราะว่านี่แหละ ผมเฮ็ดเกษตรผมสิสไตล์นี้เลยนะครับ บ่แม่นว่าประสบผลสำเร็จเบิดนะครับ แทบเกียบทุกหม่องนะครับผมสิลงพื้นแล้วมันบ่ได้นะครับคือจัง ป่าไผ่บงหวานนะครับรอบแรกอีหลีนะผมปลูกบักแตงโมอ่อนกับบักแตงไทยนะครับโคตรงามเลยดกขนาดนะครับ รอบนึงก็งามมันหมอนะครับเป็นไทยที่นี่ผมเอานั่นออกผมก็ปลูกผักหวานปลูกผักหวานเฮาบ่ค่อยได้ดูแล ซึ่งมันเป็นดินทรายผมมันก็เลย บ่ค่อยใหญ่มันติดอยู่แต่ติดบ่หลายผมก็เลยโลออกนะครับขุดออกเสร็จแล้วเอาไผ่ไปลงนะครับไผ่บงหวานปลาไผ่บงหวานแต่ก่อนนะครับ ที่เป็นอย่างอื่นนะครับแต่ว่าผมก็เลยที่หันมันเป็นที่อุ้มน้ำนะครับผมมองพื้นที่แล้วมันเป็นที่อุ้มน้ำน้ำมันไปขังซื้อนั่นผมก็เลยเอาไผ่ไปใส่นะครับเพราะเอาไปไผ่ไปใส่กันนะครับ ได้กันเลย มึงหักมันยังหักนั่นเนี่ยเถอะ มึงปังสิกินเบิดติ
เขาจงว่าไอ้ขวดเตรียมมันกิน
ใส่แกะเบิ่งดูแกะให้พี่น้องเบิ่งกินนะมึงดู
แม่น 10 นอพุ่นเนี่ย
เขาสับมันอันนี้คือมันโพดินแหละมันบ่แซ่บเนี่ยอันเนี้ยมึงต้องสับในๆไปเด้มันนอมันบักเลิกเลยเด้
นี่มันหักเอง
มันหักเอง
ครับดูลองไปจับมันหักมันเลยหักเอง
ไอ้เด้อเนี่ยนี่มันที่เป็นงามดีนะครับ อันนี้อยู่หน้าสวนเขาสองกอนะครับผมเนี่ย
ไล่ปลูกมาได้เลยพี่
ฮะ
ปลูกมันได้ครับ
ปลูกยังเบิด
ปลูก <laughs> ปลูกกอไผ่เนี่ยไปเก็บนอดิบไปขาย
<laughs> แต่อยู่หันกันหลายแล้ว100 กว่ากอผมได้ลูกพี่ เอา
ฮะ
เสียบอ่ะที่เพิ่นน่ะ
เสียบครับ
ลวกกินกับตำหุ่งใครได้มั้ง
โอ้ยจะไปลวกมันเสียของกินดิบเลย
บอกอีหลีเอากินมึง บ่อ้ายบ่กินมันสิยึง
ผมกินนะ
เพราะฉะนั้นกินข้าวเช้าอยู่ กึบ เป็นได
นี่ครับ
คือจาวบักพร้าวบ่
บ่ต้องไปซื้อดอกยาดอกพร้าวมันหายาก
เออ คือจังบักพร้าวหั่นล่ะ
คือบักพร้าวเปรียบเลย
เออคือจาวบักพร้าวที่ว่าเฮาแจ้งมา
ที่แรกผมกินเนาะ มันแม่นบ่ว่าบาด
ที่แรกกันบอกผู้ใดกินกับมีแต่ว่าเฮาตัวเด้
ผมลองหากินบางมันเหมือน10 นอผู้เดียวนั่งกินเนี่ย
<laughs> ก็ย้อนเอาไม้อ้ายบ่ยังล่ะแม่
เอาเก่าทาดีตัวไปเรียกแบ้บนอดอกพร้าวนะครับ
โอ เออ นี่นอเอานอให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อมันสิหลายๆนะครับ
นี่ครับ
เฮาต้องเอานอใต้ดินนะพี่น้องเด้อ นี่ให้มันโผล่มาจากจังซี่นะมึง จักหน้อยแล้วเฮาสับเลิกๆเลยบัดนี้
ให้มันบิดดินขึ้นมาจากหน่อยนึง
บัดทีนี้มันสีขาวเลยบัดทีนี้ ซุมมื้อนี้มันสีขาวเด้มันสิคือจังเป็นตาหักนะว่าไงรถ
มันสิว่าดีเนาะ
ขาวอ้วๆเลย
ด้วย14หายครับ
เออแม่นกึบ เป็นไดแซ่บบ่
กินไงจะหน่อยกับมันเผ็ดนะครับ
อย่าลักกินของอ้ายหลายล่ะ
เมื่อ10 น้อยแล้วมั่งหลัง
มื้อละ10 นอเจ๊งแท้ๆล่ะกูบัดทีนี้ นะครับ อย่าลืมเก็บค่าตัดหญ้าน้ำซุ้มมาเอาหญ้าเด้อ โอเคพี่น้องเนาะจังไปพอกันคลิปหน้านะครับมื้อแลงเก็บบักม่วงพี่น้องเด้อ มื้อแลงเก็บม่วงนะเมื่อมเฝ้าตัดหญ้ามันแล้ว ตำนี้ละ โอเคพี่น้องเนาะ